สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องเลยนะคะ พี่ขา มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขา อันนี้ประเดิมด้วยแผ่นอย่างนี้ค่ะพี่นะคะ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขานะคะ ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขาด้านหลังจะมีรอยจานค่ะพี่ด้านหลังจะมีรอยจานนะคะ พี่ขานะคะ แผ่นนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขานะคะ แผ่นหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่จ๋า700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะ พี่ด้านหลังจะมีรอยจานนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขา700 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นข้อแขนค่ะ พี่ขาหนูจำไม่ได้ว่าหลวงพ่ออะไรนะคะ พี่นะคะ หนูจำไม่ได้แล้วค่ะว่าหลวงพ่ออะไรอันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะ พี่ข้อแขนนี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะ พี่ขานะคะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขานะคะ สนใจยังไงภาพไม่ชัด add ไลน์มาที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะ พี่ขานะคะ ข้อแขนนะคะ พี่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาส่วนอันนี้นะคะ พี่อันนี้เป็นตะกรุดไม่ทราบที่ค่ะพี่ตะกรุดดอกนี้ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะ พี่ขานะคะ ตะกรุดดอกนี้ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ ตะกรุดดอกนี้นะคะ พี่ขานะคะ ความยาวก็จะประมาณนี้นะคะ พี่ความยาวจากนิ้วนางนะคะ พี่ขาจากนิ้วกลางค่ะ พี่ขาก็จะถึงตรงนี้ค่ะพี่นะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่หนูไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะ พี่นะคะ ตะกรุดดอกนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาตะกรุดเก่าโบราณไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ พี่ขา อันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรค่ะ พี่ คนละอันกับองค์ก่อนหน้านี้นะคะ พี่คนละอันกันนะคะ พี่ขาอันนั้นปิดไปแล้วค่ะ พี่นะคะหนูได้มาใหม่นะคะ พี่อันนี้หนูได้มาใหม่นะคะ พี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่อันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่จ๋า700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขานะคะ700 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ พี่ขาอันนี้จะเป็นพระหน้าปกค่ะพี่พระหน้าปกตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่อันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขาด้านในจะเป็นสีเขียวค่ะพี่ด้านในจะเป็นสีเขียวนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ พี่ขานะคะ700 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้มาดูที่มีดนะคะ พี่ขานะคะ มีดด้ามนี้นะคะ พี่ขานะคะ มีดด้ามนี้นะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่900 บาทนะคะ พี่ด้ามนี้หนูขอไว้ที่900 บาทนะคะ พี่ขาเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขานะคะ ขอไว้ที่900 บาทค่ะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะ พี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขาชุดเมื่อคืนไม่มีแล้วนะคะ พี่ชุดเมื่อคืนไม่มีแล้วค่ะ พี่ถ้ามีก็มีแต่ EP นี้นะคะ พี่ถ้ามีก็มีแต่ EP นี้ EP เดียวนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่900 บาทนะคะ พี่ด้านนี้หนูขอไว้ที่900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เป็นมีด ขอโทษค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่900 บาทจ้ะพี่จ๋า900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขานะคะ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขานี่ขอไว้ที่900 บาทความยาวก็จะประมาณนี้ค่ะพี่ ความยาวก็ถึงข้อมือพอดีเลยค่ะ พี่ขาจากฝ่ามือถึงข้อมือนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่900 บาทนะคะ พี่ขาด้ามนี้หนูขอไว้ที่900 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้มันแบบเริ่มกรอบอย่างนี้ อันนี้ของหลวงพ่อเดิมมาเลยเริ่มกรอบอย่างนี้ค่ะ พี่ขาปอกนี่หนูไม่รู้ว่าถอดได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองถอดดูดิ มันแข็งอะค่ะ พี่มันน่าจะถอดไม่ได้แล้วมั้งคะพี่นะคะ มันน่าจะถอดไม่ได้แล้วค่ะ พี่อันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะ พี่ อันนี้หนูก็ได้มาใหม่นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทค่ะ พี่ขานะคะ พร้อมห่วง2ห่วงอย่างนี้เลยค่ะ พี่1ห่วง2ห่วงค่ะ พี่ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ อันนี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะ พี่ ด้านนี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขามีหลวงพ่อเดิมค่ะ ส่วนนี้จะเป็นด้ามปากกานะคะ พี่ขานะคะ เป็นด้ามปากกานะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่800 บาทค่ะพี่ ด้ามนี้หนูขอไว้ที่800 บาทนะคะ พี่ขานะคะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาสำหรับมีดปากกาด้ามนี้นะคะ พี่ขานะคะ พี่ๆคนไหนสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่800 บาทนะคะ พี่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขามีดหมอหลวงพ่อเดิมค่ะ นี่นะคะ800จ้าส่วนด้ามนี้ค่ะ พี่ด้ามนี้ด้ามใหญ่นะคะ พี่ด้ามนี้ด้ามใหญ่นะคะ พี่ขานะคะ ตรงปลายด้ามจะมีตะกรุดอยู่3ดอกค่ะพี่ ตรงปลายด้ามจะมีตะกรุดอยู่3ดอกนะคะ พี่ขานะคะ นะคะ พี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทนะคะ พี่ด้ามใหญ่นี่หนูขอไว้ที่ 1,300 บาทนะคะ พี่ขานะคะ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาสภาพมีดด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ ได้มาอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่ 1,300 บาทนะคะ พี่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขามีดหมอหลวงพ่อเดิมค่ะ พี่ขาด้ามใหญ่ค่ะ พี่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาตามภาพเลยค่ะ ด้ามนี้ประมาณ5 นิ้วได้5ประมาณ 4-5 นิ้วหนูก็กะไม่ถูกค่ะพี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาพร้อมโอน 1,300 บาทค่ะพี่โอเคนะคะ พี่ขามาค่ะ เรามาดูกันที่องค์เล็กๆต่อไปเลยค่ะพี่ อันนี้จะเป็นพระโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญไก่เป็นเหรียญไก่โบราณนะคะ พี่ขานะคะ พร้อมกรอบอย่างนี้นะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทพอค่ะพี่เหรียญนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขาเป็นเหรียญไก่ค่ะพี่เหรียญตาไก่ไม่ทราบว่าที่ไหนสร้างนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้ค่ะพี่ขาแหวนค่ะพี่ขาแหวนนี้คนละองค์กับ EP ที่แล้วนะคะ พี่คนละองค์กันนะคะ พี่ขา EP ที่แล้วปิดไปแล้วค่ะพี่นะคะ อันนี้วงใหม่นะคะ พี่อันนี้วงใหม่ค่ะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่แหวนวงนี้หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่จ๋า700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาแหวนนะคะ พี่ขานะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขา ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนี้หนูขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ขานะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขค่ะพี่ขา พระครูวิบูลย์เหรอเหรียญพระครูวิบูลย์บ้านเนี่ยอันนี้หนูขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่นะคะเหรียญนี้หนูขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ขานะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงค่ะพี่เหรียญอาจารย์จง แป๊บนึง ไม่ใช่เอาใหม่ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขาอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาหนูได้มาอย่างนี้นะคะพี่นะคะหนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะหลวงปู่ทวดค่ะส่วนนี้จะเป็นพระเนื้อเมกสิทธิ์ค่ะพี่ขาพระเนื้อเมกสิทธิ์พิมพ์สองหน้าที่ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ขา500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนนี้จะเป็นปิดตาชีโบพิมพ์กบนะคะพี่ปิดตาชีโบพิมพ์กบนี่หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่นะคะตามภาพกันเลยนะคะพี่ขานะคะปิดตาชีโบพิมพ์กบ600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนนี้จะเป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่นะคะลูกสะกดหลวงปู่สุขลูกนี้นะคะพี่ขามีรอยจานนะคะพี่มีรอยจานนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนนี้จะเป็นเบี้ยแก้ไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะ เบี้ยแก้อันนี้หนูไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาเบี้ยแก้ค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญก่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะหลวงพ่อน้อยนะคะพี่เขียนว่าหลวงพ่อน้อยค่ะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อน้อยนี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนี่หนูขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ขาใต้ฐานจะเป็นก้นระฆังนะคะพี่ใต้ฐานจะเป็นก้นระฆังนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพิงค์นะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อพิงค์นี่ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะหนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อพิงค์ค่ะส่วนอันนี้จะเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ขาเริ่มกรอบพลาสติกเก่าอย่างนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ขานะคะปิดตาเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นกุมารหลวงพ่อตีนะคะพี่ขาได้มาแบบนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ขานะคะกุมารตัวเล็กอย่างนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญปู่ทวดค่ะพี่ขาเหรียญปู่ทวดเริ่มก่อนเปิดหน้าเปิดหลังค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่เหรียญปู่ทวดนี่หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญฉลุค่ะพี่ขาเหรียญฉลุหลวงพ่อทวดค่ะหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่เหรียญนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขานะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาเหรียญฉลุหลวงปู่ทวดค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อไม่ทราบที่นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อไม่ทราบที่ด้านหลังมียันอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่500 บาทนะคะ พี่องค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณเหมือนกันนะคะ พี่ขาไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะ พี่นะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่500 บาทนะคะ พี่รูปหล่อโบราณเก่าๆอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะหนูขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่หลวงพ่อทบนะคะ พี่รูปหล่อพ่อทบนี่หนูขอไว้ที่500 บาทนะคะ พี่นะคะหนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ พี่ขารูปหล่อหลวงพ่อทบค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระหน้าปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะคะ พี่นะคะ ตามภาพนะคะ พี่อันนี้หนูขอไว้ที่500 บาทนะคะ พี่พระหน้าปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จอันนี้นะคะ พี่ขาขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นพระกิ่งก่อโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่ขานะคะ พระกิ่งก่อโบราณไม่ทราบที่องค์นี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่500 บาทนะคะ พี่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้อันนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยหรือเปล่าคะพี่ขาหรือว่าไม่ใช่ค่ะพี่นะคะ หลวงพ่อสวงวัดชีปลาขาวค่ะพี่ด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อสวงวัดชีปลาขาวนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะ พี่เหรียญนี้หนูขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ขานะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาเหรียญหลวงพ่อสวงค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระพุทธชินราชอันนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะ พี่หนูได้มาสภาพนี้เลยนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นนางกวักค่ะพี่ขานางกวักนี้หนูไม่ทราบที่นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะ เป็นนางกวักค่ะพี่ขารูปหล่อนางกวักอันนี้ขอไว้ที่500 บาทค่ะ500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นเหรียญกรอบโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่ขานะคะ ด้านหลังจะเป็นยันสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ พี่ด้านหลังจะเป็นยันสี่เหลี่ยมอย่างนี้ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะ พี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขานะคะ ส่วนนี้ปิดตาไม่ทราบที่พร้อมกรอบอย่างนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ด้านหลังจะมียันอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขากรอบทองทองอย่างนี้นะคะ พี่กรอบทองทองอย่างนี้ค่ะ พี่ขาปิดตาด้านหลังเป็นยันอย่างนี้นะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นพระพุทธไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาได้มาสภาพนี้ค่ะ เป็นเนื้อสีทองนะคะ พี่ไม่ใช่ทองแท้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ อันนี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขานะคะ แป๊บนะคะพี่ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอุ้ยโทษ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 อันนี้จะเป็นพระรอดค่ะพี่อันนี้จะเป็นพระรอดเนื้อโลหะนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่พระรอดเนื้อโลหะองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาพระรอดเนื้อโลหะค่ะส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่รูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงหนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะพี่ขานะคะเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปอันนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะตามภาพกันเลยนะคะพี่ขาแม่ค้าได้มาสภาพนี้ก็ขายตามสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นพระผงสุพรรณไหมคะพี่พระผงสุพรรณองค์นี้นะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ถ้าไม่ใช่พระผงก็นางพญาค่ะพี่ขาถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขานะคะหลวงปู่ทวดองค์นี้นะคะพี่ขาได้มาสภาพนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่หลวงปู่ทวดจิ๋วองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะพี่พระปิดตาหลังแบบนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะพระปิดตาหลังแบบนี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นหลวงพ่อโสธรไหมคะพี่ขานะคะพิมพ์2หน้านะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่นะคะใช่พ่อโสธรหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษด้วยนะคะพี่ขานะคะรู้แต่ว่าเป็นพิมพ์2หน้านะคะพี่รู้แต่ว่าเป็นพิมพ์2หน้าค่ะอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขานะคะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมอันนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่ใต้ฐานมีรอยจานนะคะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะส่วนนี้จะเป็นเหรียญ โบราณไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะเหมือนมีพระสององค์นั่งซ้อนกันนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญนี้หนูขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่จ๋า500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาโอเคนะคะพี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องเลยนะคะพี่ขา EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ